เปลี่ยนแผน อีกเรื่องหนึ่งจากทุ่งโล่งและดงทึบเล่มที่สอง จากบทประพันธ์ของน้อยอินทนนท์ รุ่งขึ้นเป็นวันพักผ่อนของเราข้าพเจ้าเองเพิ่งมารู้สึกตัวตื่นเมื่อตอนเช้าว่าเท้าระบมไปทั้งหมดเพราะรองเท้ายางที่สวม ถึงจะได้ขนาดแต่เมื่อปราศจากถุงและเดินในภูมิประเทศสูงๆต่ำๆเป็นระยะทางไกลการเสียดสีระหว่างเนื้อสดๆกับผ้าใบก็เล่นเอาหนังกำพร้าถลอกไปสิ้น และทิศคำยิ่งตกหนักไปกว่าข้าพเจ้านิ้วเท้าถูกแง่หินบาดเอาแผลเบอเร่อตะไทยในขณะที่พาขึ้นห้วยลงห้วยเมื่อคืน อย่างไรก็ดีคุณใหญ่ดูสดชื่นขึ้นอีกหลังจากหลับมาเป็นเวลาหลายชั่วโมงและทันใดที่ลืมตาตื่นก็พูดถึงปางตากแดดเลยทีเดียว ที่เนี่ยไม่มีอะไรจริงๆไปปางตากแดดก็ไป คุณใหญ่บอกแต่ผมอดเสียดายไอ้สากควายตัวนั้นไม่ได้ วันนั้นทั้งวันเราเตรียมกำหนดการที่จะออกเดินทางต่อไป เป็นที่น่าเสียดายที่ทิศรอดทิศช่วยและทิศจางจำเป็นจะต้องกลับปางเพราะครบกำหนดจะต้องเอาน้ำมันยางไปส่งในเมืองตกลงจะอยู่แต่ทิศคำคนเดียว ไม่เป็นไรคุณนะทิศคำว่าถึงหนองกลางหรือปางตากแดดแล้วหาคนหาบหามก็คนนำทางที่ไหนก็ได้ จากคำอธิบายของทิศคำ เราจำเป็นจะต้องย้อนทางตามลำคลองสวนหมากลงไปยังนาบ่อคำแล้วจึงแยกขึ้นทางเหนือหยุดพักที่หนองคลองสิบ 2-3 วันเพื่อดูเบาะแสของแหล่งสัตว์ที่เราจะล่า ถ้าไม่ได้เรื่องได้ราวจึงค่อยขึ้นปางตากแดดต่อไป ที่นั่นได้การแน่คุณนะทิศคำยืนยันด้วยความมั่นใจทั้งกระทิงทั้งไอ้ลายฉุมเสียยิ่งกว่าที่ไหนๆผมเกรงอย่างเดียวแต่ว่าคุณใหญ่จะแย่เพราะภูมิประเทศมีแต่เขาก็ห้วยทั้งนั้น คุณใหญ่ได้ฟังก็ยักแย่ยักยันลุกขึ้นจากเตียงผ้าใบสนามอ่ะท้าทายกันอย่างนั้นขอสู้ตายเลย สำหรับข้าพเจ้าเองรู้สึกเฉยๆต่อการเดินทางครั้งนี้บางทีจะเป็นเพราะอากาศที่อบอ้าวและบางทีก็อาจจะเป็นเพราะข้าพเจ้ารู้สึกว่าอิดโรยไปสักหน่อยในระหว่าง 2-3 วัน ป่าที่แห้งแล้งไม่เคยเป็นที่รื่นรมสำหรับข้าพเจ้าเลยมาแต่ไหนแต่ไรข้าพเจ้าอาจจะออกป่าเพื่อต้องการล่าสัตว์ใหญ่แม้กระนั้นมันก็ไม่ใช่อวสานอยู่ในตัวของมัน มากกว่าวิถีทางที่จะไปสู่ความสุขอันพึงจะได้รับจากสิ่งอื่นๆด้วย ฉะนั้นถ้าภูมิประเทศของหนองคลองและปางตากแดดอยู่ในสภาพและลักษณะเดียวกันกับป่าที่เราเที่ยวมาในระยะ 3-4 วันหลังนี่ถึงจะมีวัวมีกระทิงอะไรอยู่ชุกชุมภูมิประเทศของมันก็คงจะแห้งแล้งอยู่นั่นเอง ตลอดวันเรานั่งนั่งนอนนอนเหมือนคอยเวลาของการเดินทางในวันรุ่งขึ้นปล่อยให้บรรดายุวชนทั้งหลายลงไปช้อนกุ้งและปลากันอยู่ในลำห้วยโดยไม่มีความหวังอะไรมากนัก ข้าพเจ้าบอกคุณใหญ่ว่าหนองกลองและปางตากแดดเป็นความหวังสุดท้ายของเราในป่าภาคนั้นหากเหลวอีกขอให้ลองเข้าไปคลองขลุงและเขาแม่วงคุณใหญ่ก็ตกลง เช้าวันต่อมาดูจะเป็นวันที่บรรดายุวชนทั้งหลายเต็มไปด้วยความตื่นเต้นและกระปรี้กระเปร่ายิ่งกว่าวันหนึ่งวันใดและข้าพเจ้าก็เห็นใจ5 วันเต็มๆแกเข้ามาอยู่ในป่ามีแต่ความแห้งแล้งสัตว์ที่เขาต้องการจะเห็นพวกเราล่าก็ไม่มีแม้แต่รอยจนกระทั่งเสียงร้องของมันก็ห่างเต็มทีทุกคนกุลีกุจอเก็บข้าวของลงห่อและหีบปัดจัดขึ้นเทรลเลอร์จนเกือบหมดก็พอดีคุณใหญ่นึกขึ้นได้ เสียดายไอ้ซากควายนั่นจริงๆคุณใหญ่ว่าถ้าเป็นอย่างคุณว่าวันเนี้ยที่5ที่6แล้วก็น่าจะเข้าบ้างลองเข้าไปดูกันสักหน่อยปะไร ข้าพเจ้าไม่ขัดข้องเลยในข้อนั้นเราว่าอะไรว่าตามกันมาแต่ไหนแต่ไรถ้าคุณยายปรารถนาจะให้สิ้นสงสัยว่าเสือเข้าหรือไม่เข้ากินซากควายตัวนั้นอีกคุณใหญ่ก็ควรจะดูเสียให้สิ้นสงสัยมณีกับต่อควบรถปุเลงปุเลงไปที่ซากควายตัวนั้นไม่ถึงครึ่งชั่วโมงก็หน้าตาตื่นกลับมา เกิดเรื่องแล้วสิคุณพ่อมณีรายงานไอ้หลายหลงกันใหญ่ลอยใหม่ๆทั้งนั้นดูให้เปลอะไปหมดลากกันไปถึงกันมาจนซากควายหันหน้ามาทางหางหันก้นไปทางหัวผมคิดว่าท่านนั่งแล้วก็ที่เนี่ยได้การแน่ คุณยายได้ฟังก็หันมาทางข้าพเจ้าเหมือนจะปรึกษา ลองอีกทีอย่างสุภาษิตว่าเป็นยังไง ฟังตามรายงานของมณีซึ่งเป็นผู้ที่เราเชื่อถือได้มาแต่ไหนแต่ไรแล้วข้าพเจ้าแน่ใจเหลือเกินว่าไม่ใช่แต่เสือตัวที่ฆ่าควายเท่านั้นลงกินถึงตัวอื่นๆที่ผ่านไปมาตามด่านใกล้เคียงก็คงจะร่วมด้วยนั่นเป็นโอกาสดีที่สุดที่เราไม่ควรจะปล่อยให้ผ่านไปแม้โดยความจริงใจข้าพเจ้าไม่สู้จะมีหวังนักแต่พิจารณาจากข้อเท็จจริงมันก็เป็นความหวังสุดท้ายซึ่งอาจจะทำความฝันชั่วชีวิตของคุณใหญ่เป็นจริงขึ้นมาได้และข้าพเจ้าก็บอกคุณใหญ่ออกไปตามนั้น ทันใดที่เราตกลงใจกันบรรดายุวชนก็หน้าเมื่อยเพราะต้องขนสัมภาระลงจากรถและจัดเข้าประจำที่ใหม่ ในพลอยพ่อครัวถึงกับเกาหัวทำงานพลางพึมพำพลาง ระวังเนื้อระวังตัวให้ดีเถอะเสือทั้งหลายวันตายมาถึงแล้วคราวนี้แหละหมดป่าแน่ คุณใหญ่เองทั้งๆที่ยังป้อแป้มาจากความตรากตรำในวันก่อนกลับกระปรี้กระเปร่าขึ้นมาอย่างประหลาด เย็นนี้เรานั่งด้วยกันคุณใหญ่บอกข้าพเจ้าไม่เข้าคืนนี้ก็เลิกกัน ข้าพเจ้าสั่นศีรษะให้ต่อกับมณีดีกว่าคุณใหญ่ยังไม่หายอิดโรยแล้วก็ชอบไอ คุณใหญ่ถอนใจโธ่ผมกำลังวังชายังดีนะเสียแต่มันอดไอไม่ได้ นั่นเป็นปมด้อยสำคัญที่สุดของคุณใหญ่ในการนั่งห้างนั่งซุ้มเสือหรือแกะรอยสัตว์ใหญ่ทั่วไป หลายครั้งเราเคยติดรอยวัวกระชั้นเข้าไปเหลือระยะทางอีกไม่เท่าไหร่จะได้เผชิญกันเสียงไอของคุณใหญ่ครั้งเดียวเท่านั้นป่าทั้งป่าแตกเหมือนแผ่นดินไหว แต่ให้ต่อลองดูก็ดีเหมือนกันจะได้หายสะดุ้งสักทีคุณใหญ่พูดต่อไป ต่อผู้พี่และแอลผู้น้อง อาจจะ18และ16ปีตามลำดับกันแต่ฝีมือในการยิงปืนเป็นอันไว้ใจได้เพียงแต่เสือเท่านั้นเป็นจุดอ่อนของต่อมาแต่ไหนแต่ไรนับแต่คุณใหญ่พาไปเจอเสืออย่างจังๆหน้าเมื่อคราวพาออกป่าปากทวารหลายปีมาแล้ว ประเดี๋ยวมันร้องเหมือนแมวประเดี๋ยวฮะอุ้มฮะอุ้มไปมารอบๆเต็นท์ตลอดคืนคุณใหญ่เคยเล่าตั้งแต่นั้นแหละต่อหมดความสนใจในเรื่องป่าดงเอาทีเดียว อย่างไรก็ดีเมื่อมันเป็นการนั่งห้างและนั่งกับมณีผู้ที่เราไว้วางใจต่อก็อยากจะลองดูอีกสักครั้ง เห็นเสือเมื่ออยู่บนห้างไม่เหมือนเห็นอยู่บนพื้นดินล็อกข้าพเจ้าอธิบายใจเย็นๆไว้ฟังให้แน่ว่าเสียงมันเข้าทางไหนจึงค่อยฉายไฟและก็ยิงที่สำคัญ คุณใหญ่เน้นถึงการเล็งศูนย์เจฟฟรีย์.400-450 ในเวลากลางคืนอยู่นานตลอดจนที่หมายสำคัญและกระสุนที่จะใช้สำหรับมณีพอใจแฝดลูกซองของเขาข้าพเจ้าย้ำแล้วย้ำเล่าว่าหน้าที่ในการส่องไฟให้เป็นของมณีหน้าที่ของต่ออยู่ในการยิง ตัวแรกเท่านั้นถ้ามันเป็นเสือฝูงอย่างมณีเข้าใจข้าพเจ้าบอกต่อใครถนัดคนนั้นยิงตกลงกันเอง หมดป่าคราวนี้แน่หมดป่าแน่เสียงใครคนหนึ่งพึมพำอยู่ข้างหลังเราหันไปดูก็เจอในพลอยเดินโคลงศีรษะลงไปที่ครัวสนาม ราวๆบ่าย 3 โมงเศษทิดคำออกจากปางลงมาที่แคมป์เลียบเลียบเคียงเคียงอยู่นานจึงกระซิบกับข้าพเจ้าว่า คราวนี้ดูทีจะชอบมาพักคนนะคุณนะผมอยากให้บนบานศาลกล่าวเจ้าป่าเสียสักหน่อยจะเป็นยังไง คุณใหญ่และข้าพเจ้าไม่เคยขัดข้องเลยในเรื่องนี้สิ่งใดที่เป็นศรัทธาของชาวบ้านชาวป่าพื้นเมืองสิ่งนั้นเราสนับสนุนแม้โดยส่วนตัวจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยก็ตามเราจัดโขง1 ขวดลัคกี้สไตร์1 ซองให้ทิดคำหอบไปที่โคนตะเคียนใหญ่พร้อมกับอะไร สีดำๆ1 แผงนั่งพับเพียบเรียบร้อยยกมือซึ่งถือบ้องกัญชาขึ้นพนมปากก็พร่ำบ่นไปในทำนองว่าวันนี้เลิกงามยามดีนะเจ้าแม่ทองย้อยนะ คุณลุงใหญ่กับคุณน้าอุตส่าห์หอบแม่โขงเหล้าอย่างดีก็บุหรี่เมืองอเมริกามาเซ่นไหว้ ไอ้พันอย่างนี้หรือก็มีตั้งแผงขอให้เจ้าแม่ช่วยให้ลูกช้างลูกม้าที่เกเรสักตัว สองตัวใครคนหนึ่งซึ่งนั่งอยู่ข้างหลังพึมพำสองตัวทิดคำอธิษฐานต่อไปลูกขอทีไรเจ้าแม่เคยให้ทีนั้นคราวนี้เจ้าแม่อย่าให้ลูกอธิษฐานเก้ออับอายเขานะเจ้าแม่นะนี่แน่แม่โขงอย่างดีกินเข้าไปเอานี่บุหรี่ที่ไม่เคยมีใครถวายเชิญเจ้าแม่สูบแล้วนี่ของเก่าเราเคยรู้รสกันแล้วอัดให้ถึงใจ พร่ำพลางทิดคำก็เอาก้านธูปจอ ที่พวงบ้องกัญชาว่าเข้าไปเพลิดเพลิดแล้วส่งให้คุณใหญ่ในที่สุดก็ตกมาถึงข้าพเจ้าเราว่ากันคนละบ้องสองบ้องที่เหนื่อยก็หายที่หน่ายก็รักหัวเราะแห่ๆไปตามๆกันโดยไม่รู้ว่าหัวเราะเพราะอะไร เท่านั้นเองพิธีเซ่นไหว้บวงสรวงเจ้าป่าของเขาก็เสร็จและหน้าที่ในการนั่งซากเป็นของต่อกับมณีต่อไป ราวบ่าย 5 โมงวันนั้นคุณใหญ่ก็ให้จิตเอารถไปส่งต่อกับมณีที่ซากควายในคลองมดแดง ตลอดคืนไม่มีใครได้ยินเสียงปืนหรือเสียงอะไรผิดปกติเลยจนกระทั่งข้าพเจ้าตื่นขึ้นในราวตี 4ลุกขึ้นนั่งสูบบุหรี่อยู่ยังไม่ทันจะหมดมวนคุณใหญ่ก็ตื่นบ้าง ผมฝันไปชอบกลว่าสองคนนั่นได้เสือคุณใหญ่บอกแต่ทำไมตัวมันนิดเดียวคุณล่ะ ผมฝันเห็นแต่แม่เสือหน้าขาวๆตาทั้งคู่เป็นประกายวาวไปด้วยเสน่ห์ข้าพเจ้าตอบคุณใหญ่หัวเราะชอบใจ บางทีผมอยากจะได้เกินไปฝันเอาเป็นตุเป็นตะจริงๆ แต่พอรุ่งเช้าแสงแดดขึ้นเราก็เอารถออกบึ่งตรงไปที่ซากควายด้วยความสนใจอยากรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างในคืนนั้นข้าพเจ้าลงจากรถเดินตามทางด่านผ่านป่าผากไปได้ไม่ถึงเส้นก็ได้ยินเสียงมณีกับต่อตะโกนบอกมาด้วยความตื่นเต้นจากฝั่งห้วยตรงกันข้ามว่า ระวังหน่อยเสือระบางอยู่แถวนี้ ทีแรกเราก็คิดว่ามณีและต่อหมายถึงเสือตัวที่เปล่งยิงป่วยไปในคืนแรกแต่ทันใดที่เราบรรจบกันจึงปรากฏว่ามันเป็นตัวใหม่ที่ต่อยิงลำบากไปเมื่อคืนนี้เอง โอ้ยมันเข้ากันยังกระมดกระปลวกมณีบอกตั้งแต่ทุ่มกว่าๆจนถึง4 ทุ่มผมนับได้9 ตัวแน่คุณอา เรามองหน้ามณีอย่างสงสัยจนกระทั่งต่อยืนยันอีกคนจึงได้คิดว่าขนาดนั้นเขาพูดความจริงไม่ใช่ติดตลกโปกฮาซึ่งเป็นนิสัยขี้เล่นของมณี ตายคาที่อยู่ที่ซากควายตัวหนึ่งแล้วต่อว่าตัวหนึ่งโดนเจ็บกระโดดขึ้นมาทางนี้อีกตัวมณีหญิงเจ็บฉกรรจ์ไปทางโน้นอีกตัวโดนเข้าที่ไหนไม่ทราบเสียงดิ้นพลาดพลาดอยู่ในป่าชายห้วยตลอดคืนเพิ่งเงียบไปเมื่อใกล้สว่างนี่เอง เรารีบตรงไปที่ซากควายตัวนั้นมันไม่ได้อยู่ในท่าเดิมอย่างที่เราเห็นอีกต่อไปเพราะถูกคร่าออกมาจากร่มตะไคร่น้ำไส้พุงกระจัดกระจายไปทั้งห้วยไอ้ลายตัวหนึ่งหมอบเหมือนแมวขนาดใหญ่ขาดใจตายอยู่ข้างๆทั้งที่ปากยังคาสะโพกของเหยื่อเมื่อข้าพเจ้าพิจารณาดูบาดแผลที่ได้รับจนทั่วก็เงยหน้าขึ้นด้วยความประหลาดใจ ต่อยิงด้วยอะไร ตัวนี้ยิงด้วยลูก9 เม็ดคุณอานัดเดียวเท่านั้นไม่กระดุกกระดิกเลย งั้นไอ้นี่ก็ตัวเปล่งยิงป่วยไปนั่นเองข้าพเจ้าชี้ให้ดูแผลที่ขาหลังมันยังใหม่และลักษณะบอกว่าถูกกระสุนปืนแก๊ปมากกว่าลูกซองหรือไรเฟิล นี่ก็แสดงว่ามันคงหิวเหลือเกินจนทนไม่ไหว คุณใหญ่โคลงศีรษะตายเพราะตะกละตะกลาแท้ๆแต่เราขอเจ้าป่าไว้2 ตัวไม่ใช่เหรอ ลองตามไอ้ตัวลำบากไปเถอะครับผมคิดว่ายังไงเสียก็ได้เจอกันมณีบอก จากซากควายตัวนั้นเราช่วยกันพิจารณารอยเลือดตัวที่ต่อและมณียิงลำบากไปอีกครั้งปรากฏว่าตัวที่มณียิงด้วยไรเฟิลสลักถึงตัวโก่งกระโดดแหวกซุ้มไม้อันหนาทึบเป็นช่องไปทางฝั่งห้วยทิศเดียวกับตัวที่เปล่งยิงเลือดหยดเป็นระยะระยะพอที่จะติดตามในพื้นที่อันแห้งแล้งเช่นนั้น ขณะเดียวกับตัวที่ต่อบอกว่าถูกยิงแล้วเผ่นขึ้นฝั่งทางทิศตะวันตกโดยไม่มีเสียงร้องเลยปราศจากรอยเลือดใดๆแต่อย่างไรก็ดี ขนจากบริเวณหัวใจหรือเรียกกันทั่วไปว่ารักแร้ของมันกระจุกหนึ่งที่ตกอยู่แสดงว่าโดนเข้าที่สำคัญเหมือนกันตัวนี้ยิงด้วยลูกโดดต่อบอกเป็นภาระและความจำเป็นที่เราจะต้องออกติดตามเสือลำบาก2 ตัวนั้นต่อไปในเวลาอันรวดเร็วที่สุดที่จะเร็วได้และการติดตามรอยเสือลำบากในภูมิประเทศที่เราไม่คุ้นเคยเช่นนี้คนนำทางมีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งเราปรึกษากันตกลงว่าจะกลับไปเอาเทรลเลอร์และขอแรงคนที่ปางคลองสมุยในมาบรรทุกไอ้ลายตัวที่ตายคาซากไปก่อนเพื่อจัดการแล่หนังขณะเดียวกันก็จะได้รับทิศคำมานำทางด้วย เราพากันขึ้นฝั่งตามรอยเสือตัวที่ต่อยิงด้วยลูกโดดเพื่อไปขึ้นรถกลับนั่นเองมณีบ่นพึมไม่ขาดปากมันน่าโมโหแท้ๆหยิบลูกผิดหยิบลูกถูกไปได้ ทำให้คุณอาต้องตามลำบากเปล่าๆแต่คงไม่เป็นไรป่าโปร่งๆอย่างเงี้ยอย่าเพิ่งชะล่าใจไปถึงป่าโปร่งๆอย่างนี้มันก็ซ่อนได้ข้าพเจ้าบอกดูใบผากบนพื้นดินนั่นสีต่างกว่าสีของมันเสมอไหร่ ถึงตัวโตตั้ง6 ศอก 7 ศอกอย่างไอ้ที่ตายคาซากควายจะมาแอบอยู่หลังต้นไม้นั้นไม่พิจารณากันด้วยความระมัดระวังจริงๆอาจไม่ทันเห็นก็ได้อ้าวนั่นยังไงล่ะกลางลานป่าผากแท้ๆเราเห็นกันที่ไหน ข้าพเจ้าและมณีกระโดดแยกออกไปจากด่านคนละทางพร้อมด้วยปืนที่ปลดห้ามไกโดยไม่ทันยกขึ้นประทับบ่าเสือตัวนั้นอยู่ห่างเราออกไปข้างหน้าไม่ถึง10 เมตร พระหลายคนจากหนังสือหลายเล่มเล่าถึงความจัดเจนในการเผชิญกับเจ้าป่าไว้ด้วยความรู้สึกต่างๆกันบ้างใจเย็นเหมือนหาความรู้สึกไม่ได้บ้างก็ปล่อยให้อารมณ์ครอบงำเสียเหมือนกระเจ๊กตื่นไฟข้าพเจ้าบอกไม่ถูกว่าขณะนั้นรู้สึกอย่างไรข้าพเจ้าอาจเผชิญกับเสือดาวและเสือดำซึ่งกล่าวกันว่าว่องไวปราดเปรียวเป็นที่น่ากลัวกว่าสัตว์ร้ายทั้งหลายมามากแล้วแต่เพราะไม่เคยประสบอุบัติเหตุรายไหนรายนั้นก็ดูเป็นของธรรมดาไปไม่มีอะไรจะเป็นที่น่าตื่นเต้นไม่มีอะไรอันควรแก่ความทรงจำรำลึกแต่นี่เป็นเสือลายพาดกลอนตัวแรกที่เรากำลังยืนเผชิญอยู่บนพื้นดินและต่อหน้ามันในระยะไม่กี่ก้าวสิ่งเดียวที่ข้าพเจ้าจำได้ก็ดูเหมือนจะอยู่ที่ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปตามสัญชาตญาณบังคับมากกว่าสมองจะสั่งการ ข้าพเจ้าแลเห็นหัวของมันซบอยู่ระหว่างขาหน้าอันใหญ่คู่นั้นในตาอันที่ควรจะเปิดขึ้นดูด้วยความพิศวงสงสัยหรือเกลียวกราดปิดเหมือนกำลังหลับสนิทหางอันยาวของมันก็ทอดนิ่งอยู่กับกิ่งไม้แห้งข้างหลังสัญชาตญาณมากกว่าสมองอีกเหมือนกันที่ยับยั้งมือเราไว้ไม่ให้เหนี่ยวไกปล่อยกระสุนออกไปพร้อมด้วยปืนที่จ่อขมองมันอยู่เช่นนั้นเราค่อยๆย่างเข้าไปจนใกล้พิจารณาดูอีกครั้งถอนใจแล้วก็หัวเราะโดยไม่มีเหตุผล พุทโธเสือตายมณีลดปืนลง แน่ละเสือตัวนั้นตายสนิทแน่นิ่งเหมือนวิ่งมาจนหมดเรี่ยวแรงแล้วก็ทรุดหมอบสี่ขาซบหัวอันจวนจะหมดความรู้สึกลงระหว่างขาหน้าและคอยอยู่ที่นั่นจนกระทั่งมรณะมาถึงในนาทีสุดท้ายมันเป็นเสือสาวขนาดใหญ่ลายของหนังสดและชัดกว่าไอ้ลายที่ตายคาซากควายแต่ถึงแม้ว่าจะเป็นตัวเมียทั้งมณีและข้าพเจ้าก็รู้ดีว่าถ้าไม่ตายมันจะเป็นศัตรูร้ายกาจที่สุดของเราเพียงใด ไม่มีใครเลยจะพ้นไปจากความเกรี้ยวกราดของเสือลำบากโดยปราศจากบาดแผลฉกรรจ์ได้ในเมื่อเผชิญกันอย่างกระทันหันและระยะใกล้เคียงแค่นั้นและบางทีคนหนึ่งคนใดในระหว่างเราหรือทั้งสองคนก็อาจจะไม่มีโอกาสกลับมาเล่าเรื่องนี้ให้มิตรสหายทั้งหลายฟัง ภายหลังที่พิจารณาดูตำแหน่งกระสุนไรเฟิลสลักซึ่งต่อยิงเข้าหัวใจของมันแล้วเราก็ได้แต่ประหลาดใจและเปิดหมวกให้แก่ความทรหดอดทนของมันที่พยายามตะเกียกตะกายมาจนถึงที่นี่ได้กระสุนนัดนั้นเข้าไหล่ทะลุผ่านหัวใจไปตรงอยู่ที่ขาขวาแม้กระนั้นมันก็ยังสามารถเผ่นขึ้นห้วยวิ่งมาตายไกลจากที่ถูกยิงไม่ต่ำกว่า100 เมตร ทั้งนี้บางทีจะเป็นเหตุผลหนึ่งซึ่งอธิบายว่าเหตุไฉนมันจึงไม่ร้องเลยเมื่อถูกกระสุนปืน มณีตะโกนบอกต่อและพวกเราที่ตามมาข้างหลังอย่างดีใจว่ามาเร็วนี่อีกตัวหนึ่งประเดี๋ยวจะไปตามอีกสองตัวนั่นต่อไป คุณใหญ่จ้ำพรวดพรวดมาถึงที่นางเสือสาวนอนอยู่พิจารณาดูด้วยสีหน้าซึ่งยิ้มแป้นแล้วก็พึมพำว่าแม้ได้สัก3 ตัวก็สวย ได้แน่คุณพ่อมณีบอกรีบไปเอาเทรลเลอร์มาบรรทุกไอ้สองตัวนี้กลับไปแคมป์ก่อนเถอะจะได้ทำก่อนหนังมันจะเสียประเดี๋ยวผมจะออกตามกับคุณอา หมดป่าแน่นายจ๋าคราวนี้หมดป่าละเสือเอ๋ยเสือ เสียงใครพึมพำมาจากกลุ่มยุวชนที่ยืนอยู่ข้างหลังต่อ